ทำไม พี่ไม่ดีตรงไหนอะฮะ ทำไมถึงหันหลังให้พี่แบบนี้ ทำไมอะน้องทีวีวูแมน
ไม่เห็นต้องถามเลย ก็เพราะว่านายนะ ไม่ได้เป็นคนที่ฉัน จะอยากอยู่ด้วยแล้วยังไงล่ะ ฉันมีคนใหม่แล้วก็แค่นั้นแหละ
ไอ้ถ้านายมีปัญหาจะมาดวลกับฉันให้รู้แล้วรู้รอดเลยก็ได้นะ ดูแค่ขนาดจอเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะเพื่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะจะทะเลาะกันเพื่ออ้ายฉันบอกให้หยุด
ฉันไม่ยอมหรอก <laughs> ถึงจอฉันจะเล็กแต่ฉันก็รักเธอ
เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยมานี่มา เดี๋ยวจะสอนให้รู้ ว่าจอใหญ่มันดีขนาดไหน
นายทำบ้าอะไรของนายอะ
แต่ดูให้ดีนะฉันจะแบ่งจอให้นายเอง
บ้าบ้าไปแล้วจอบ้าอะไรของนายอะ
เอา นายก็ต้องมีลูกก่อนไงอ๋อลูกพ่อ
ไม่